สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ธรรมใจธรรมะง่ายๆเพื่อใจที่สบายนะคะ วันนี้เราจะมา คุยกันถึงแนวคิดดีๆจากธรรมเทศนาเรื่องอุบายฝึกจิตทางลัดกันค่ะ เป็นคำสอนของหลวงตาพระมหาบัว ญาณสัมปันโน ท่านเทศไว้นานแล้วนะคะที่วัดป่าบ้านตาด ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า แต่เนื้อหาเนี่ยคือยังใช้ได้ดีมากๆเลยค่ะ เราจะคุยกันแบบง่ายๆนะคะ สกัดเอาเฉพาะแก่นคิดที่แบบเออน่าสนใจออกไปปรับใช้ให้ใจเราเบาขึ้นได้จริง
ครับผมเราก็จะมาลองดูกันนะครับว่าคำสอนนี้มีแง่มุมไหนที่พอจะช่วยคลายเอ่อความสงสัยในใจ หรือให้มุมมองใหม่ๆกับชีวิตเราได้บ้างนะครับ โดยเฉพาะที่ท่านบอกว่ามันเป็นทางลัดนะครับ สู่ความเข้าใจตัวเอง
ค่ะ มีคำถามหนึ่งเลยค่ะที่เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะเคยเอ่อแวบเข้ามาในหัว หรือบางทีก็ยังสงสัยอยู่ลึกๆนะคะ คือเรื่องที่ว่าเอ่อโลกหน้ามีจริงไหม ตายแล้วไปไหน อะไรแบบนี้ค่ะ ในคำสอนนี้ท่านบอกว่าคำถามพวกนี้จริงๆมันเป็นเรื่องที่เกิดในใจเราทุกคนเลยเหรอคะ มันมาจากไหนคะ
คือหลวงตาท่านไม่ได้ฟันธงไปเลยนะครับว่ามีหรือไม่มี แต่ท่านชี้ให้เราเห็นที่มาของคำถามมากกว่า ท่านชวนให้คิดตามง่ายๆครับ ท่านถามว่า เมื่อวานมีไหม
ก็มีนะคะ
ครับ วันนี้ล่ะ
ก็มี
แล้วพรุ่งนี้ล่ะ คิดว่าน่าจะมีไหม มันก็ เออดูเหมือนว่าน่าจะมีนะครับ สิ่งที่เคยเป็นมาแล้ว มันก็ส่อเขาว่าสิ่งที่จะตามมาก็น่าจะมีอยู่ แต่ประเด็นหลักจริง ๆ คือ ท่านชี้ว่าไอ้ความสงสัยเรื่องโลกหน้า หรือเรื่องเกิดเรื่องตายเนี่ยครับ เอ่อจริง ๆ แล้วมันมาจากความหลงของเราเอง คือเราไม่รู้จักตัวเองจริง ๆ จัง ๆ นะครับ เหมือนเราลืมเรื่องเก่าๆจำอดีตไม่ได้ ไม่เข้าใจปัจจุบันขณะชัดๆ มันก็เลยอดกังวลเรื่องอนาคตไม่ได้ มันเหมือนเชือกที่ผูกมัดใจเราให้วุ่นวายกับสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้ แทนที่จะเอ่อหันมาดูสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราจริง ๆ คือใจเราเนี่ยครับ
เหมือนกับว่าถ้าเราแก้ตรงความหลงนี้ได้คำถามพวกนั้นก็อาจจะไม่สำคัญแล้ว แบบนั้นหรือเปล่าคะ แล้วแล้วจะเริ่มแก้ตรงไหนดีคะ เหมือนในคำสอนจะเน้นมากๆเลยนะคะว่าต้นตอของทุกเรื่องเลยทั้งสุขทั้งทุกข์มันอยู่ที่ใจของเรานี่เอง ตรงนี้อยากให้ช่วยขยายความนิดนึงค่ะว่าใจเรามันเป็นศูนย์กลางของทุกอย่างได้ยังไงค่ะ
ใช่เลยครับ ท่านย้ำเลยว่าใจเนี่ยแหละครับ คือตัวการใหญ่เป็นเหมือนผู้กำกับชีวิตเราเลย ทั้งเรื่องดี เรื่องร้าย สุข สงบ หรือว่าวุ่นวายเดือดร้อน คือมันออกมาจากใจดวงนี้เป็นหลักเลยครับ ถ้าเราปล่อยปละละเลย ไม่ได้ฝึก ไม่ได้ดูแลมันนะครับ มันก็จะเตลิดไปเรื่อย คิดฟุ้งไปไม่หยุด หาแก่นสารไม่ค่อยเจอ สร้างแต่เรื่องผูกตัวเองให้เป็นทุกข์ เหมือนเรือไม่มีหางเสือนะครับ ลอยไปเรื่อย
อืมค่ะ
แต่กลับกันนะครับ ถ้าเราหันมาทำความเข้าใจมัน มาเรียนรู้วิธีฝึก วิธีดูแลใจดวงเดียวกันนี้แหละ จะกลายเป็นเอ่อแหล่งความสุข ความสงบเย็นที่แท้จริงได้เลยนะครับ ลองนึกภาพง่ายๆก็ได้ครับ เวลาใจเราสงบจริง ๆ นะครับ แม้ข้างนอกจะวุ่นวายยังไง เราก็ยังรู้สึกโอเคข้างในได้ แต่ถ้าใจเรามันร้อนรุ่มเนี่ย ต่อให้อยู่ที่เงียบๆเลย มันก็หาความสุขไม่ได้หรอกครับ
จริงด้วยค่ะ
ปัญหาในชีวิตประจำวันเนี่ยครับ ไม่ว่าเรื่องงานเรื่องคนเรื่องสุขภาพ ส่วนหนึ่งเลยมันถูกขยายให้ดูใหญ่ขึ้น ก็เพราะใจเรามันไม่นิ่งนี่แหละครับ
อ๋อ พอจะนึกภาพตามได้ค่ะ เหมือนใจเป็นแว่นขยายเลยนะคะ ถ้าใจขุ่นมัวก็มองเห็นปัญหาใหญ่ไปหมด แต่ถ้าใจใสก็อาจจะเห็นตามจริง เห็นทางออกได้ง่ายขึ้น ทีนี้แล้วการจะทำให้ใจมันสงบ ให้เข้าใจอะไรอะไรชัดขึ้นนี่ เราต้องทำยังไงบ้างคะ การฝึกใจนี่เองใช่ไหมคะ ที่เป็นหัวใจสำคัญของคำสอนนี้ ที่เรียกว่าจิตตภาวนานะคะ ไม่ทราบว่าในคำสอนนี้ ท่านให้แนวทางหรือที่เรียกว่าอุบายในการฝึกที่เป็นทางลัดเนี่ยยังไงบ้างคะ
ครับ ท่านเรียกว่าจิตตภาวนา คือการลงมือปฏิบัติกับใจเราโดยตรงเลยนะครับ ท่านให้หลักการสำคัญไว้ สอง ขั้นครับ ขั้นแรกคือการทำสมาธิก่อน เพื่อให้ใจสงบ ให้มีหลักยึด
ค่ะ การทำสมาธิขั้นตอนนี้มีเทคนิคอะไรที่ท่านเน้นเป็นพิเศษไหมคะสำหรับคนที่อาจจะรู้สึกว่าเออการทำใจให้สงบเนี่ยมันยากจังเลย
ท่านก็แนะนำให้หาคำบริกรรมที่เรารู้สึกว่า เออ มันถูกจริตเรา เช่น พุทโธ หรือบางคนอาจจะถนัดดูลมหายใจเข้าออกก็ได้ครับ ประเด็นสำคัญเลยที่ท่านเน้นคือ ต้องมีสติกำกับตลอดเวลา
สติเหรอคะ
ครับ คือรู้ตัวว่ากำลังทำอะไรอยู่ ไม่ใช่แค่ท่องไปเรื่อยๆ หรือดูลมไปเฉยๆนะครับ แต่ต้องรู้ตัวไม่เผลอ ไม่ให้ใจมันแวบไปคิดเรื่องอื่นบ่อยๆ ท่านเปรียบเหมือนเราผูกวัวไว้กับหลักนะครับ แรกๆ มันก็อาจจะดิ้นอยากจะไปนู่นไปนี่
อืม ค่ะ
แต่พอเราผูกไว้เรื่อยๆ คอยดึงมันกลับมา มันก็จะค่อยๆ เชื่องลง ใจก็เหมือนกันครับ พอมีสติคอยดึงกลับมาอยู่กับคำบริกรรมหรือลมหายใจบ่อยๆ มันจะค่อยๆ รวมกำลังเข้ามา สงบนิ่งได้ แล้วจุดที่น่าสนใจนะครับ ท่านบอกว่าพอใจมันได้ลองชิมรสความสงบจริง ๆ แม้จะแค่แป๊บเดียวนะครับ เราจะเห็นคุณค่าของมันทันทีเลย
อ๋อ เห็นเองเลย
ครับ เทียบกับตอนที่ใจมันฟุ้งฟุ้งวุ่นวายวายเนี่ย มันต่างกันชัดเจนเลย เหมือนเรารู้สึกได้เองว่า เออ ความสงบมันดีอย่างนี้นี่เอง ไม่ต้องให้ใครมาบอก ท่านเปรียบเหมือนน้ำในแก้วที่ขุ่นๆนะครับ พอเราวางแก้วนิ่งๆ ไม่ไปยุ่งกับมัน ตะกอนมันก็ค่อยๆ ตบลงมาเอง น้ำก็ใสขึ้นมาเอง เนี่ยแหละครับ ผลของการมีสติทำให้ใจสงบ
เข้าใจเลยค่ะว่าความสงบเป็นพื้นฐานที่ดีมากๆ แต่พอใจสงบแล้วนิ่งแล้ว เออเป้าหมายต่อไปคืออะไรคะ หรือว่าแค่สงบในสมาธิก็พอแล้วตามแนวทางนี้
อ๋อไม่ใช่แค่นั้นครับ จริง ๆ แล้วความสงบจากสมาธิเนี่ยเป็นแค่ฐานกำลังเฉยๆครับ เหมือนเราชาร์จแบตให้เต็ม เพื่อจะเอาพลังงานไปใช้ต่อ
อ๋อค่ะ
ขั้นต่อไปที่สำคัญมากๆเลย คือการใช้ปัญญาครับ หมายถึงว่าเรานำเอาใจที่มันสงบมีกำลังดีแล้วเนี่ยแหละ มาเป็นเครื่องมือในการพิจารณา มาสอดส่อง มาคลี่คลายดูความจริงของสิ่งต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่ใกล้ตัวเราที่สุดเลย ก็คือร่างกาย ความรู้สึก ความคิด อารมณ์ต่างๆ ของเราเองที่ใจมันเคยหลงไปยึด ไปชอบไปชังไปคิดว่าเป็นตัวเราของเรานะครับ
อืม
เช่น ลองใช้ใจที่สงบสงบเนี่ยครับ พิจารณาดูร่างกายเราจริง ๆ จัง ๆ ตั้งแต่หัวจรดเท้า แยกส่วนดูไปเรื่อยๆ ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เอ๊ะ มันมีอะไรที่มันสวยจริง น่าหลงไหลจริง หรือเป็นของเราจริง ๆ ตลอดไปไหม หรือลองสังเกตเวลาเกิดอารมณ์โกรธขึ้นมา หน้าตามันเป็นยังไง มาจากไหน ทำไมเราต้องไปแบกมันไว้ การพิจารณาแบบนี้ซ้ำๆนะครับ ด้วยใจที่เป็นกลางที่ได้จากการฝึกสมาธิ มันจะทำให้เราค่อยๆเห็นความจริงครับ ว่าสิ่งที่เราเคยยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเรา เป็นของเราเนี่ย จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่เลย มันเป็นแค่สภาวะที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไปตามเรื่องของมัน
เหมือนกับว่าสมาธิทำให้เรามีไฟฉายที่สว่างแล้วก็นิ่ง ส่วนปัญญาคือการเอาไฟฉายนั้นไปส่องดูสิ่งต่างๆ ให้เห็นตามความเป็นจริง ไม่ใช่ตามที่เราคิดเอาเองหรืออยากให้เป็น พอเห็นความจริงแล้ว ไอ้ที่เคยยึดยึดอยู่ มันก็คลายไปเอง แบบนี้พอจะเรียกว่าเป็นทางลัดได้ไหมคะ คือเข้าไปแก้ที่ความเข้าใจผิดโดยตรงเลย
ใช่เลยครับ ตรงนี้แหละครับ คือหัวใจที่ทำให้เรียกว่าอาจจะเป็นทางลัดได้ คือมันไม่ได้ไปแก้ที่ปลายเหตุ หรือพยายามหนีปัญหาอะไรนะครับ แต่ใช้ปัญญาที่เกิดจากใจที่สงบเนี่ย เข้าไปเผชิญหน้ากับความจริงโดยตรงเลย เข้าไปคลี่คลายความเข้าใจผิด หรือความหลง ซึ่งเป็นต้นตอของความทุกข์ พอปัญญามันรู้แจ้งในเรื่องใดเรื่องหนึ่งชัดเจนแล้ว ความยึดติด ความกังวล ความสงสัยในเรื่องนั้นๆ มันก็หลุดไปเองเลยครับ เหมือนเราแก้ปมเชือกตรงเงื่อน พอเงื่อนมันคลาย เชือกทั้งเส้นมันก็หลุด ไม่ต้องไปเสียเวลาตัดทีละส่วนๆ
แต่การฝึกทั้งสมาธิให้ใจสงบ แล้วยังต้องใช้ปัญญาพิจารณาต่อเนื่องอีก อืม ดูเหมือนจะต้องอาศัยความต่อเนื่อง ความตั้งใจไม่น้อยเลยนะคะ แล้วถ้าเจอกับด่างสำคัญเลยค่ะ ที่หลายคนน่าจะเจอคือ ความขี้เกียจนะคะไม่อยากทำไม่อยากฝึกต่อ อันนี้ในคำสอนท่านมีอุบายหรือมุมมองเรื่องนี้ไว้ยังไงบ้างคะ
โอ้โห ประเด็นนี้หลวงตาท่านพูดไว้ชัดเจนมากครับ ตรงไปตรงมาแล้วก็ค่อนข้างจะเอ่อเฉียบขาดเลยนะครับ ท่านบอกเลยว่าจะเอาความขี้เกียจไปปราบความขี้เกียจเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอก
<laughs> ค่ะ
เหมือนคนป่วยนอนซมอยู่บนเตียง แล้วหวังว่าจะหายป่วยโดยไม่ยอมลุกไปกินยา ไม่ยอมออกกำลังกาย มันก็มีแต่จะแย่ลงนะครับ ท่านใช้คำเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากครับ ท่านเปรียบกิเลสทั้งหลายในใจเรา ซึ่งก็รวมถึงความขี้เกียจความท้อแท้ด้วยนะครับ ว่ามันเหมือนกับหนามที่ปักคาเท้าเราอยู่
หนามเหรอคะ
ครับ ถ้าเรามัวแต่โอ้เอ ไม่กล้าถอน กลัวเจ็บ หรือขี้เกียจจะถอน ปล่อยทิ้งไว้ หนามนั่นแหละครับ มันจะทำให้เท้าอักเสบ เป็นหนอง ลามไปเรื่อยๆ จนอาจจะเน่าไปทั้งเท้าได้เลย การจะถอนหนามออก มันต้องใช้ความกล้า ความอดทนนะครับ ถึงจะเจ็บตอนดึงมันออก แต่ก็ต้องยอม เพื่อให้แผลมันหาย เพื่อให้เท้ากลับมาเดินได้ปกติ
โห เห็นภาพเลยค่ะ
การต่อสู้กับกิเลสความขี้เกียจในใจก็เหมือนกันเลยครับ ท่านย้ำว่าต้องใช้ความเพียร ความขยัน ความอดทน เข้าไปสู้โดยตรง แม้จะรู้สึกฝืนๆหน่อย แม้จะรู้สึกเหนื่อย รู้สึกลำบากในตอนแรก แต่ก็ต้องทำครับ เพื่อจะถากถาง เพื่อจะล้างสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัย ที่ทำให้ใจเราทุกข์ออกไปให้ได้ นี่คือการต่อสู้ที่จำเป็นนะครับ ถ้าเราหวังจะพ้นทุกข์จริง ๆ
เป็นการเปรียบเทียบที่ทรงพลังมากจริงๆค่ะ ทำให้เห็นเลยว่าการฝึกใจนี่ไม่ใช่เรื่องสบายๆ นั่งเฉยๆ แล้วรอผลนะคะ แต่เป็นการลงมือถอนหนามออกจากใจที่ต้องใช้ทั้งกำลังใจแล้วก็ความอดทนจริงๆด้วย เหมือนนั่งสู้กับตัวเองเลยนะคะเนี่ย ทีนี้พอเราพยายามฝึกใจตามขั้นตอนนะคะ คือทำใจให้สงบด้วยสมาธิ ใช้ปัญญาพิจารณาความจริงจนเข้าใจ แล้วก็อดทนสู้กับความขี้เกียจความท้อถอยไปเรื่อยๆ แล้ว ผลลัพธ์สุดท้ายของการฝึกตามแนวทาง อุบายฝึกจิตทางลัดนี้ มันจะนำไปสู่อะไรคะ มันจะช่วยไขข้อข้องใจเรื่องโลกหน้า เรื่องการเวียนว่ายตายเกิดที่เราคุยกันไว้ตอนแรก ได้แบบหมดจดเลยไหมคะ
คำตอบคือ ได้อย่างหมดจดสิ้นเชิงเลยครับ เมื่อเราฝึกใช้ปัญญาพิจารณาคลี่คลายสิ่งต่างๆนะครับ ทั้งภายนอก รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส และภายในความคิดอารมณ์ความยึดมั่นต่างๆ อย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนี่ย ปัญญามันจะค่อยๆ คมขึ้น ละเอียดขึ้น ลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆครับ จนในที่สุด มันจะสามารถสาวเข้าไปถึงต้นตอ เข้าไปถึงแก่นกลางของปัญหาทั้งหมด ที่เป็นรากเหง้าของความเกิดแก่เจ็บตายความทุกข์ทั้งปวง ที่มันซ่อนตัวอยู่ในส่วนที่ลึกที่สุดของใจเรา ที่ท่านเรียกว่าอวิชชา หรือความไม่รู้จริงนั่นแหละครับ
อวิชชา
ครับ ในคำสอนนี้ท่านมีคำเปรียบเทียบที่น่าสนใจมาก ท่านเปรียบอวิชชาตัวนี้เหมือนกษัตริย์ใหญ่ตัวคะนองเลยนะครับ
กษัตริย์เลยเหรอคะ
ครับ ที่แอบซ่อนอยู่ในเมืองคือใจเราเนี่ย คอยออกคำสั่ง บงการให้เกิดกิเลสตัณหาต่างๆ ให้เกิดความคิดปรุงแต่ง ให้เกิดความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ ว่าเป็นเราเป็นของเราทำให้เราต้องวนเวียนตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารเนี่ยไม่จบไม่สิ้นสักที แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่ปัญญาของเราซึ่งถูกฝึกมาจนมีกำลังแก่กล้าเต็มที่แล้ว สามารถส่องทะลุเข้าไปเห็น แล้วก็ทำลายกษัตริย์ตัวคะนอง หรืออวิชชานี้ลงได้อย่างสิ้นซากเลยนะฮะ
ค่ะ
คำถามและความสงสัยทั้งหมดที่เราเคยมี ไม่ว่าจะเป็นตายแล้วเกิดอีกไหมตายแล้วสูญหรือเปล่า นรกสวรรค์พรหมโลกมีจริงไหมคำถามพวกนี้มันจะหายวับไปจากใจเองเลยครับ อัตโนมัติเลย
หายไปเลยเหรอคะ ทำไมล่ะคะ
เพราะว่าเหตุหรือเชื้อที่จะทำให้ต้องไปเกิดในภพภูมิต่างๆนะครับ มันถูกทำลายไปหมดสิ้นแล้ว เหมือนเราเผาสะพานที่จะข้ามไปสู่ภพหน้าจนหมด ไม่เหลือทางให้ไปต่ออีกแล้ว ความรู้แจ้งเห็นจริงในสภาวะนี้นะครับ มันเกิดขึ้นที่ใจของผู้ปฏิบัติโดยตรง ชนิดที่แบบประจักษ์แจ้งด้วยตัวเองเลย ท่านใช้คำบาลีว่า สันทิฏฐิโก
สันทิฏฐิโก
ครับ คือเป็นสิ่งที่ผู้ปฏิบัติจะรู้เอง เห็นเอง เข้าใจเองอย่างแจ่มแจ้งในใจตัวเองเลย หายสงสัยโดยสิ้นเชิง ไม่ต้องไปเชื่อตามใคร หรือไปถามหาคำตอบจากที่ไหนอีกแล้วครับ
กระจ่างแจ้งมากๆเลยค่ะ สรุปก็คือแทนที่จะเสียเวลาไปหาคำตอบเรื่องภพภูมิจากข้างนอก ซึ่งมันก็พิสูจน์ยากนะคะ หรือมัวแต่กังวลเรื่องอนาคต ท่านสอนให้เราย้อนกลับมาจัดการที่ต้นเหตุ คือกิเลส โดยเฉพาะอวิชชาที่อยู่ในใจเรานี่เอง ด้วยการฝึกสมาธิแล้วก็เจริญปัญญา พอเหตุแห่งทุกข์มันดับไป ผลคือการเวียนว่ายตายเกิด หรือความสงสัยทั้งหลาย มันก็ดับตามไปด้วย เป็นการแก้ปัญหาที่ตรงจุดจริง ๆ แล้วก็ยั่งยืนที่สุดเลยนะคะ เพื่อให้เราเอ่อเห็นภาพรวมแล้วก็จดจำประเด็นสำคัญได้ง่ายขึ้นนะคะ ลองมาสรุปแก่นความคิดหลักๆ จากธรรมเทศนา อุบายฝึกจิตทางลัด ที่เราคุยกันวันนี้สักหน่อยดีไหมคะ
ดีเลยครับ งั้นสรุปเป็นประเด็นสั้นๆนะครับ ข้อแรกเลยความสงสัยในเรื่องลี้ลับต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องชีวิตหลังความตายเนี่ยครับ มักจะมีรากมาจากความหลง หรือความไม่รู้แจ้งในธรรมชาติที่แท้จริงของตัวเอง แล้วก็ของจิตใจเราเอง
อืม ค่ะ
ข้อ สอง ต้นตอจริงๆของปัญหาและความสุขทั้งปวง มันอยู่ที่ใจของเรานี่แหละครับ ถ้าใจโดนกิเลสครอบงำก็วุ่นวายเป็นทุกข์ แต่ถ้าใจได้รับการฝึกฝนจนสงบเกิดปัญญา ก็เป็นบ่อกเกิดของความสุขแท้จริงได้
ค่ะ
ข้อ สาม หนทางในการแก้ปัญหาและออกจากทุกข์ ก็คือการฝึกจิต หรือจิตตภาวนานะครับ ซึ่งมีสองขั้นตอนหลักๆ คือ ขั้นแรกทำสมาธิ เพื่อรวบรวมกำลังใจให้สงบตั้งมั่น แล้วก็ขั้นที่สองใช้ใจที่สงบมีกำลังนั่นแหละครับ มาเจริญปัญญา พิจารณาสภาวะต่างๆ ตามจริง เพื่อถอดถอนความยึดมั่นถือมั่น ซึ่งการแก้ที่ปัญญาโดยตรงนี่แหละครับ ถือเป็นอุบายหรือทางลัดได้
ใช่ค่ะ
ข้อ สี่ การฝึกฝนนี้ต้องอาศัยความเพียรและก็ความอดทนอย่างมากเลยครับ ในการต่อสู้กับกิเลสและอุปสรรคต่างๆ โดยเฉพาะความขี้เกียจ เปรียบเหมือนการต้องอดทนถอนหนามที่ตำเท้าเราอยู่ เพื่อให้หายเจ็บในระยะยาว
อืม
และสุดท้ายนะครับ เมื่อปัญญาได้รับการฝึกจนแก่กล้า สามารถรู้แจ้งแทงตลอดเข้าไปทำลายอวิชชา ซึ่งเป็นรากเหง้าของทุกข์ลงได้แล้ว ความสงสัยทั้งหมด รวมถึงวงจรการเวียนว่ายตายเกิดก็จะดับสิ้นไปเองโดยสิ้นเชิง เป็นสภาวะที่รู้ได้ประจักษ์แก่ใจตนเอง หรือสันทิฏฐิโกครับ
ค่ะ มีการเปรียบเทียบสองอย่างในคำสอนนี้ที่เอ่อน่าสนใจชวนให้คิดต่อนะคะ อย่างแรกคือกิเลสเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันเหมือนหนามที่คอยทิ่มแทงใจเราอยู่เรื่อยๆ
ครับ
กับอย่างที่สองคือ อวิชชา หรือความไม่รู้จริงที่เป็นต้นตอใหญ่ เปรียบเหมือนกษัตริย์ใหญ่ตัวคะนอง ที่ซ่อนตัวบงการอยู่ลึกๆในใจเรา อันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่เราลองกลับไปสำรวจใจตัวเองกันดูเล่นๆ ก็ได้นะคะว่า ในแต่ละวันเนี่ยมีหนามเล็กๆ ประเภทไหนบ้าง เช่น ความหงุดหงิด ความไม่พอใจเล็กๆ น้อยๆ ความอิจฉา หรือความยึดติดในความคิดตัวเองบางอย่าง ที่มันอาจจะกำลังส่งผลต่อความรู้สึก หรือการกระทำของเราอยู่เงียบๆ โดยที่เราอาจจะไม่ค่อยได้สังเกต หรืออาจจะมองข้ามมันไปบ้างหรือเปล่านะคะ สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามทำใจธรรมะง่ายๆ เพื่อใจที่สบาย และพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ทำใจ ธรรมะง่ายๆ เพื่อใจที่สบาย